นี่เด้อจ้าเบิ่งบรรยากาศทางไปเก็บเห็ดน่ะ อันมีแต่ทงไร่ทงนาจั่งซี้ล่ะเด้อ ป่าอันนี้ใกล้บ้านนี่ล่ะจ้าบ่ไปไกลดอก เพราะว่าไปไกลแล้วก็ย้าน อื้อ เข้าป่าออกป่าแล้วก็จักว่าสิมีเห็ดหรือบ่มีเห็ดก็จักว่าสิจั่งใดก็กลับมาก็สิบ่ทัน มืดก่อนก็สิบ่เห็นอิหยังวันต่อไป อยู่ในป่ามีทีน่าคนเดียว เห็นไหมคะนี่ คนเดียวอีหลีเด้อแล้วสิหาว่าบ่แจ้งกันว่ามันเป็นตาย้านบ่นี่บ่มีผู้ใดเด้อนี่บ่มีผู้ใดเด้อนี่ มีแต่ข้อยนั่นเด้อนี่ผู้เดียวเนี่ย นั่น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  <laughs> พ้อแล้วเด้อนี่อะดอกหนึ่ง <laughs> ดอกแรก แล้วเบิ่งเด้อนี่โอ๊ย สาธุ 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 ว้าย <laughs> เฮ้ยแม่นอิหยัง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 อะเดี๋ยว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 ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน เห็นบ่นี่เห็นบ่เห็นบ่อ้ายออกแต่เหิงนี่ออกแต่เหิงว้ายออกแต่มื้อก่อนนี่เด้อนี่วานนี่เด้อนี่เอ้าสองดอกมีเท่านี้ติมีเท่านี้ติเห็ดอะหึย่างต่อ ฝนก็บ่เบยจักเที่ยโอ้ยเบิ่งดูล่ะพู้นน่ะมืดมาอีกแล้วสิเหลียวเห็นอิหยังหรือบ่ที่น่ะไฟฉายก็ช่วยบ่ได้เด้อยามนั้นก็ได้ย่างเข้ามาไกลไกลเด้อพี่น้องผู้เดียว คนผู้เขียว เอ๊ะสงสัยสิต้องย่างลัดหม้องนี้นั่นแหละบ่เคยย่างลัดหม้องนี้จักเที่ยย่างลัดไปเบิ่งซอยนี้ก่อนนะ เนี่ยเนี่ยซอยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโทษทีเบิ่งตะลิโตนหม้องหนึ่งหั้นได้สองดอกบัดทีนี้มาหม้องใหม่เด้อบัดทีน่ะ มาหม้องใหม่เห็ดน้อยเห็ดเผิ้งน้อยบัดทีน่ะก็สิพอได้กินอยู่ดอกเบิ่งทรงอะแต่ว่าเปียกว่าจื้นคักเด้อเนาะขาเน่าก็มีเอ้าเก็บไปเดี๋ยวสิว่าอั่นตั๋วกันเนาะ <laughs> โอ้ยสูจื้นแท้เบิ่งจื้นแท้โอ้ยเห็ดเน่าเบิดป่าแล้ว คือห่างแท้เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เต็มกะตามื้อนี้คือห่างแท้ ทั้งห่างทั้งเน่าเหลียวก็บ่เห็นแล้วเบิ่งแดดเริ่มส่องแล้วบัดทีนี้แล้วเบิ่งแล้วเบิ่งแม่นอิหยังนี่เห็นอีกแล้วเด้อบัดทีนี้เห็นอีกแล้วเด้อเห็นอีกแล้ว เห็นบ่นี่เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ย หนึ่ง สอง ยังมาอีกไกลเติบอยู่ มันยังหมดนี่ ว้ายอันนี้ก็แม่นบัดที่นี่ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย หาบัดที่นี่หาซ่องบัดที่นี่ซ่อง ซ่องที่หน้าซ่อง อ่ะ อันนี้เห็ดไข่มุก เห็ดไข่มุกอ่ะเบิ่งซอยกันเห็ดไข่มุกนี่อุ๊ย หัวขาด แต่ว่ากินแซ่บแซ่บเด้อน่ะเด้อ เห็ดไข่มุกน่ะกินแซ่บเถอะได้ มันแบบว่ามันบ่มียางยุ่ยๆคือเห็ดผึ้ง บัดทีนี้ เวลาเราใส่ต้มยำน่ะแซ่บนะเห็ดอันน่ะ เอออ่ะ เอ้า ต้นไม้ เอามาเกิดอยู่ หม้องว่างจั่งซี้แท้โอ้ยขาเน่า ขาเน่าเอาแล้วมีบ่บัดทีนี้หม้องอื่นมีบ่ ว้าย ว้ายว้ายว้าย ว้าย โอ้ยมีมีมี หม้องใหม่เด้นี่บ่เคยมาเด้เนี่ยหม้องเนี่ยว้าย ว้ายเฮ้ย คือเป็นจั่งซี้วะ เฮ้ย อิหยังนี่ อิหยังนี่ เดี๋ยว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 แม่นอิหยังเอ้าเห็นแต่ขาบัดทีนี้มาจั่งใดน้อบัดทีนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวอยู่ไส อ้าว อ้าว ว้าย คือว่าจั่งซั้น ไส เห็นแต่ขาเห็นแต่ขา เห็นแต่ขา โอ้ย ว้า แม่นอิหยังนี่ แม่นอิหยัง เฮ้ยแต่เหิงนี่แต่เหิง ห้อยอิหยังมาน้อนี่เนาะ ห้อยอิหยังมาเหยียบ เบิ่ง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 พี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้นว้ายเน่าเบิด เน่าเบิดแล้วเสียจั่งใดบัดทีน่ะ เน่าเบิดก็กินบ่ได้แล้วเนี่ยเบิ่งขามันดูล่ะ อือ เออ ตัดเบิ่ง เฮ้ยแต่ว่าเอาไปได้อยู่เดะล่ะ แต่ว่าหัวมันน่ะคือสิบ่ได้ดอก หัวมันน่ะคือสิบ่ได้ ขามันเอาไปได้อยู่นะสิตัดเอาไป อันนี้ก่อนนะ ไว้ ไว้ คือสั่งว่าแท้บัดทีน่ะ เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนนะ เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาอันนี้เสี่ยงไว้ เดี๋ยวคนสิมาเห็นเดี๋ยวสิว่ามีเห็ด ปีหน้ามาใหม่ ปีหน้าอย่าฟ้าวเน่าเด้อ นี่ก็แม่นอีกเด้อน่ะ เบิ่ง ฮอยกวางเตะพี่น้อง ฮอยกวางเตะแล้วก็ฮอยหนู ฮอยฮอยกระรอกอะแหม มากัด ตายได้แต่อันขี้เก่า เข้า ขี้เก่าสิงสาราสัตว์เดี๋ยวเบิ่งก่อน เฮ้ย เอ้ยมีนี่หว่า มีนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายตายตาย เอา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  เอาเอา สร้างว่าแท้ หาอีกก้อนหาอีกก้อน นี่อีก อันนี้อีกโอ้ย หอย สัตว์เตะเอาไว้ อีกอันหนึ่งโอ้ยเน่า เน่าละใส่บ่ได้ละ อัปเดต ได้หลายปานใดแล้วโอ้ย ตายตาย ได้เท่านี้ล่ะ ได้เท่านี้ล่ะ เบิ่งดูนี่เก็บก็บ่เป็นระเบียบฟ้าว ได้เท่านี้ได้เท่านี้ เออ ก็ยังดียังดีเน่าก่อน เบิ่งดูนะบรรยากาศเอาให้เบิ่ง เห็นบ่นี่ได้ตื้มอีกจักหน่อยหนึงเด้อน่ะ <laughs> แล้วเบิ่งพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดยามค่ำตอนนี้ก็มืดละกลับบ้านดีกว่าไป เบิ่งดูแพ่ จักว่าขี้ดินขี้ดอนเออบ่ได้เอาออกเพราะว่ามันค่ำเอาออกบ่ทัน หอบมาบ้านนี่ล่ะสร้างหัวมันเถาะเนาะ เห็นบ่เนี่ย ดอกน้อยๆตะมุติมิก็พอได้อยู่แต่ว่าเน่าก็หลาย เฮ้ยมื้ออื่นเช้าก็สิฟาดมันแต่เช้าแท้เนาะมื้ออื่นเนี่ยไปแต่เช้าเบิ่งดอกนี่ดูแพ่โอ้มาซมซอยกัน หากินหัวมันไง ไปอยู่จั่งใด ใหญ่เอากระดอกกระเดียแท้โอ้ย อาสิให้เบิ่งนะคะเด้อ แล้วก็เป็นบทเรียนที่ราคาแพงที่สุดมื้อนี้เพราะว่าไปฟ้าว เก็บก็คือเอามาเบิดเลยดึงออกมาเลยก็คือเอามาเบิด ทั้งขี้ดินขี้ดอนแล้วเบิ่งบัดทีนี้ เอ่อ ขอแนะนำถ้าไปเก็บเห็ดให้ล้าง <laughs> บ่แม่นให้ล้างให้เลาขามาซะก่อน <laughs> ให้เลาขาซะก่อนแล้วเบิ่งดูค่ะ มันสิต้องได้มาเลาะอีกมันขี้คร้านบัดนี้น่ะขี้คร้านขี้คร้านโอ้ย จั่งซี้แล้วเสีย ก็ต้องได้มาเหลาเห็นบ่เนี่ย คร้านได้บัดทีนี้ ยามเก็บแล้วมันแล่นไปเก็บอืม ย่างบ่เมื่อย บัดกลับมาบ้านเมื่อยแล้วก็บ่อยากเฮ็ดซั้นเดะ นี่เห็นบ่เนี่ย ขี้ดินขี้ดอนขี้ฝุ่นขี้ฝอยต้องเอาออกเบิดเด้อทีหลัง เห็นบ่ จั่งซี้ สร้างหัวมันเถอะว่า เห็นบ่เน่าก็บ่ได้เอาออก เพราะว่า ตอนเก็บก็บ่ได้รู้ว่ามันเน่าเนาะ เป็นธรรมชาติจั่งใดก็สร้างมันเถาะมีขี้ดินขี้ดอนหญ้าคาหญ้าเอ้ยก็สร้างมันอันนี้แล้วเบิ่งดูนะ ไปตอนมันเน่าแล้วก็ยังว่าจักว่ามันออกแต่เหิงก็บ่รู้ ขาบักใหญ่กำก็บ่หุ้ม เบิ่งติล่ะ นี่ ขากำก็บ่หุ้มแต่ว่า ก็เอามาหั้นล่ะ กินได้อยู่นี่ กินได้อยู่ ต้องมาคัดมาเลือกเอาเด้อบัดทีนี้ เบิ่งเอาเด้อ อ่ะ สรุปแล้วนี่ล่ะค่ะ ที่ได้มา อันนี้เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งหัวดำว่าซั่นเขาเจ้าว่าเกาลัดใหญ่นี่เห็นบ่นี่ มันจะเป็นสีเกาลัดนี่เห็นบ่ อันนี้เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหวาน ได้ขาก็มีได้ดอกอันใหญ่ดอกบานมีดอกนี่ perfect ดอกเดียวนี่ล่ะ อันนี้ก็โอเคอยู่แต่ว่านอกนั้นก็พอใส่ได้เอาแต่ขามันก็พอเนาะ นี่แหละค่ะมื้อนี้ผลงาน เดี๋ยวสิหาว่าอัน <laughs> มา perfect แท้ว่าซั่นคนอื่นไปเก็บแต่ว่าทีน่าไปเก็บก็จั่งซี้ล่ะเด้อก็จั่งเห็นนี่ล่ะเนาะ คลิปเคิบก็ถ่ายมาให้เบิ่งบ่มีการตัดต่ออิหยังก็ไปเก็บให้เป็นรู้ว่าเออ ได้กินแน่บ่ได้กินแน่ได้หม้อแกงหนึ่งได้แลงหนึ่งก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ โอเคเด้อค่ะเด้อมื้อใหม่ก็สิไปเก็บใหม่แล้วก็สิมาแจ้งค่ะสวัสดีค่ะ